เจ้าเทดินไหมเหรอบ่ไอ้ เออเจ้าเทดินเหรอบ่เออ
ฮะ ใช่
โอ้ เทงามเถอะเนาะ แล้วไอ้ บวบนั่นทิ้งไว้ให้หยังไอ้
ไว้เลี้ยงปลาหมอคางดำ
โอ้ ขอท่าขอท่า
เดี๋ยวนี้เป็น บอกให้มาระบาดแถวๆภาคอีสานอยู่
อ่าไม่หยังสิรับจบอีกแล้วอ่ะ
เออจะรับจบเองมันไม่มา
โอ
นะตอนนี้ปลูกข่ากับตะไคร้ไว้รอแล้ว
้ เออ
นะ
พร้อมต้ม
<laughs> นะตอนนี้ก็ รถนะเดี๋ยวจะกลางคืนจะได้ไล่สุดมวนๆ
ครับ
พี่น้องก็รอชมถ่ายทอดสดได้เลย
อัน พอยางไปครับ
เป็นไง
เหยียบหิน ตีนแตกอีกครับพี่น้อง
ขาพลิกอีก
กาพลิกอีก เออ
นะทีนี้เอาหินเอาดินเอาทรายมาเทแล้ว
ครับ
เดี๋ยวพี่น้องเอาขึ้นก็จะเบิ้งไล่สดกันเงาๆนะซอดแจ้ง
อ่า อืม <laughs> สอดแจ้งเลยป่ะ
ฝากกดติดตาม เอาซอดแจ้งเลยดิ
โอ้ปันหมอลำเลยเนาะ เออ
<laughs> ซอดแจ้งอะไรช่องนี้มันไม่ได้รับได้นอนใช่แล้ว
อ๋อ เดี๋ยวคอยสีซาเบิ้งเบิ้งดู
เออแต่ว่าเอาเอาฮอดเที่ยงคืนพ่อเพราะว่าเมื่อนี้พระอาจารย์ทักว่าเที่ยงคืนให้เขาบ้านเขาซอง
<laughs> เฮ้ยเจ้าเจ้าต้องเลิกหาทุ่มเด้สัน
<laughs> มันจะ <laughs> มันจะเป็นไพ่ต่อเจ้าของเที่ยง้คืนหีเฝ้าเขาบ้านแล้วหามออกไปอีกนะ
โอ เออ
<laughs> พระอาจารย์จากเชียงใหม่ทักมื่อนี้ว่าอันเที่ยงคืนแล้วหีเฝ้าเขาบ้านได้หามออกไปอีก
เออ เออ
นะพวกน้องพี่น้องก็ ผู้ใดจะส่วนไอ้เสียมหลังเที่ยงคืนก็บอกจากบ้านแล้วนะ
บอกแล้ว
บอกจากบ้านแล้ว
แล้วผู้ใดส่วนเนาะ ผู้ใดส่วนไปเนาะ
<laughs> คือบอกจากบ้านแล้ว
เออ
นะ เอาผู้ใดเบิ้งรถก็ สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มรอชมไลฟ์สดได้เลยเดี๋ยวกำลังเตรียมสถานที่
เราอีกซองหนึ่งเขาไหลจังม่วงไอ้
อะ
อีกซองหนึ่งเขาไหลจังม่วง
ไลฟ์ยังโมง
ฮะ
ไลฟ์หรือเปล่า
ไหลตัวไหลทุกมือตัวกูไหลทุกมือ
<laughs>
มึงนั่นลีหนีลี่กลับบ้านก้นกู
นี่อะไรกูไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวจะเข้ามา
เอาอีกซองหนึ่งเขาเขาอ่าพาพี่น้องเบิ่งตอนหาโมงไง
อ่าห้าโมงนะโอเคโอเค
เออ อีกอีกอีกซองเสียเสียมแล้วไหลตอนสามทุ่ม
นะขอให้เสมสามทุ่มถึงสี่ทุ่มกว่าๆนะ
อ่าของเสียยะประมาณหาโมงหกโมง
อ่าแล้วแต่อารมณ์เนาะ
เมียนครับ
โอเคครับพี่น้อง นะเมื่อนี้เอาสำนี้ก่อนนะกำลังเตรียมสถานที่เดี๋ยวรอจวดกันได้เลย